ไปมื้อนี้พาพี่น้องไปเลาะตลาดเนาะ เลาะตลาดเมืองท่าแตงเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะ ซึบ อยู่ร่มไกลเนี่ย ขึ้นยังวะ ได้ <laughs> อ่า ไปเลย อากาศกำลังเย็นนะเนี่ย เอา แม่งเขาปิดห่านมืดแล้ววะ ไม่เข้าทางนี้ก็ได้นี่ บ่นี่แหละเอา บ่สแกนบ่เดี๋ยวนี้ ปาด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  สมขาวใช่ ประตูก็อยู่ใกล้เนาะ <laughs> อ้ายก็บ่มักเล่นกีฬานี่วะ เห็นสาดเห็นอะไรได้ โอเค อ่ามาฮอดละ ไปติ อ้ายแล้วยังก่อน <laughs> ปล่อยผู้อยู่เบื้องหลัง <laughs> สิบ
แม่เอ้ยเมื่อจะเขาหาย เมื่อ อ่ะเขาอดจะตะบะ ยอขมาขปากขพัดมะม่วง
อืม
มาที่ซอยนี่นี่นี่มะม่วงสดๆเลย น้ำผักพัดถูกถูกชอบผู้ค้าแดขนมยังไรอยู่
อืมบัดแล้วก่อน ไปเลาะข้างในก่อน
Rồi làm trọng tài đấy.
อ่านได้ไหม คือดูบ่ ซื้อ ไหนมาเลาะจักเทื่อแล้วนี่ นับแต่มานี่
เอาติครับไปก่อนติ
ย่าง <laughs> อ้ายแล้วย่าง
หมอไปก่อน
มาคำโพดแล้วมันกำลังปิดหาด เซ็ตมืดละ ซื้อซื้อซื้อ ตัวมุนแต่ว่า เจะของหานใส่เด้ เพชรปนบ่
พริกเผา
เผาบ่แม่นติตัวนี้
บ้านเฮาธรรมดาพริกเผา ขาดน้ำตาลนั้น แล้วเขาเฮ็ดกับตำบา
สิบ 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 จืบหมักแตง อืมไม่แปลก ข้าวเจ้าข้าวเจ้า ซื้อ กับคำเลยเนาะ อ่าได้เวลากลับพี่น้องมานี่ ใกล้กับบริษัทขนส่งกันเด้ เด้บ่อน กระทิงแดงกัน บ่อนจอดรถจอดหลายๆนะ เอ้ย